ครับผมช่างตุ้ยนะครับ ร้านน้องกวางโมบายตลาดปากเกร็ดนะครับ นี่ก็ realme C สิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ ลืมรหัสล็อกหน้าจอนะครับ อันนี้เราจะมาทำการปลดล็อก รหัสกันนะครับ เนี่ยครับ ลืมรหัสหน้าจอนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ตัวโปรแกรมในการปลดนะครับ แล้วก็จะปลดพร้อมบัญชี Gmail ไปด้วยเลยนะครับ นะครับ ก็ กระบวนการกำลังทำการ ปลดล็อกอยู่นะครับ จะขึ้น Erase นะครับ สำหรับเครื่องที่ติดรหัสหน้าจอนะครับ ส่วนข้อมูลนะครับจะหายหมดนะครับ จะเป็นค่าโรงงานนะครับ ที่ เราเริ่มต้นกันเหมือนตอนที่เราซื้อเครื่องมานะครับ ตัวเครื่องก็จะรีบูตขึ้นมานะครับ หลังจากที่ กระบวนการปลดล็อกได้ทำงานเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาตั้งค่าเข้า หน้าหลักการใช้งานกันนะครับ รุ่นพวกนี้จะใช้เวลา ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ปลดล็อก realme สี่สิบเอ็ด นะครับ ติดล็อกรหัสแล้วก็บัญชี Gmail นะครับ ก็ฝากติดตาม ช่อง YouTube ของทางร้านด้วยนะครับ และ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจการลงคลิป วิดีโอให้รับชมนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่อยู่ไกลไม่สะดวกที่จะมาที่ร้าน หรือว่า ติดปัญหาในการเดินทางนะครับ เรามีหน้าร้านชัดเจนนะครับ นี่ครับ คือร้านเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ จังหวัดนนทบุรีนะครับอำเภอปากเกร็ด ก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ทางร้านก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ